วัยรุ่นจำนวนมาก มีความเข้าใจผิดร้ายแรงว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีอันตราย
มันเป็นเพียงละอองไอน้ำ
ความจริงคือละอองไอน้ำบุหรี่ไฟฟ้า มีฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม หนึ่งศูนย์ และ พี เอ็ม สองห้า จำนวนมาก และมีสารเคมีที่เป็นอันตราย เช่น ฟอร์มาลดีไฮด์ ไดอะซิทิน และอะโคลิน รวมทั้งโลหะหนักที่เป็นพิษ เช่น นิกเกิล ดีบุก และตะกั่ว
มันมีแต่สารปรุงให้มีกลิ่นหอม
กลิ่นหอมในบุหรี่ไฟฟ้าเกิดจากสารเคมีปรุงแต่ง แม้สารเหล่านี้จะปลอดภัยเวลาผสมกินเป็นอาหาร แต่ไม่ปลอดภัยที่จะหายใจเข้าสู่ปอด โดยเฉพาะสารโพรพิลีนไกลคอล และเวจิเทเบิลกลีเซอริน ซึ่งเป็นสารไขมัน เมื่อเซลล์เนื้อเยื่อปอดมีไขมันคั่งมาก ทำให้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ตามปกติ
ผมไม่มีนิสัยที่จะติดอะไร ผมไม่ติดบุหรี่ไฟฟ้าหรอก
การสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้สมองได้รับนิโคตินใน สิบ วินาที สมองของวัยรุ่นอยู่ในระหว่างการพัฒนาทำให้เสพติดนิโคตินง่าย นิโคติน เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะไปกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง เพิ่มความดันโลหิต เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจ เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปอด โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ มะเร็งช่องปาก หลอดอาหาร และตับอ่อน นอกจากนี้นิโคตินยังกระตุ้นให้มีการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเพิ่มขึ้น ซึ่งสารนี้ทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น เป็นสาเหตุของการเป็นโรคเบาหวาน นิโคตินกระตุ้นให้จำนวนเซลล์ผนังหลอดเลือดเพิ่มขึ้น ทำให้เส้นเลือดตีบ เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ
ไม่ใช่แต่เฉพาะช่องทางออนไลน์ครับแต่ว่ามีการปรับรูปแบบใหม่ๆทำให้บุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงมากขึ้นกว่าเดิมหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ลักษณะรูปลักษณ์หีบห่อในลักษณะแบบอาร์ตทอยหรือว่าเป็นของเล่นกล่องสุ่มครับเพื่อให้เข้าถึงเยาวชนกลุ่มนี้ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จึงจำเป็นจะต้องมีมาตรการทางกฎหมายและเข้มงวดจริงจังมากกว่าเดิมเพื่อปราบปรามในเรื่องนี้โดยได้มีการคาดโทษแล้วนะครับว่าถ้าหากว่าพื้นที่ไหนมีการปล่อยปละละเลยให้มีการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กและเยาวชนจะมีการดำเนินการลงโทษขั้นเด็ดขาดเช่นเดียวกันขณะที่พิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าครับมีข้อมูลรายงานในเชิงการแพทย์ครับพบว่าจะส่งผลต่อระบบอวัยวะต่างๆภายในร่างกายโดยเฉพาะสมองครับซึ่งจะทำให้สติปัญญาลดลงไปถึงหกเท่านอกจากนี้ครับยังไปทำลายระบบปอดทำให้เกิดความเสียหายจะมีลักษณะคล้ายๆกับคนที่เป็นวัณโรคครับแม้ว่าจะผ่านขั้นตอนการรักษาไปแล้วแต่ปอดที่ผ่านการรักษาและเป็นผลมาจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม นี่เป็นข้อมูลที่เป็นการยืนยันทางด้านการแพทย์ครับเกี่ยวกับกรณีที่ทุกวันนี้มีเด็กที่ไปสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันมากขึ้นและต้องใช้เครื่องช่วยหายใจโดยมีผลการศึกษาวิจัยที่นำเสนอโดยนายแพทย์อดุลรัตนวิจิตราศิลป์ซึ่งเป็นแพทย์จากศิริราชพยาบาลที่ได้รวบรวมข้อมูลการรายงานตัวอย่างผู้ป่วยที่มีปัญหาจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่งส่วนใหญ่เดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการหอบเหนื่อยหายใจไม่อิ่มหรือรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกซึ่งทุกคนจะมีลักษณะอาการคล้ายกันก็คือมีอาการทางหายใจร่วมกับการปวดศีรษะเป็นไข้คลื่นไส้อาเจียนที่เป็นผลมาจากการที่ร่างกายมีค่าออกซิเจนต่ำแต่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์สูงจนไม่สามารถจะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซในร่างกายได้ตามปกติ ยังมีภาพเอ็กซเรย์โดยคอมพิวเตอร์ครับที่แสดงให้เห็นถึงการอักเสบแบบเฉียบพลันที่เป็นผลมาจากพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าที่เข้าไปทำลายที่บริเวณผนังเยื่อบุปอดทำให้เกิดอาการบวมอักเสบ โดยคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าต่อเนื่องจะมีผลต่อสติปัญญาที่ลดลงอย่างชัดเจนซึ่งเขามีการศึกษาทดลองในหนูทดลองครับโดยให้หาอาหารจากเขาวงกตซึ่งแบ่งกลุ่มที่ไม่ได้มีการสูดควันจากบุหรี่ไฟฟ้าหรือไม่ได้รับสารที่ปะปนอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเข้าร่างกายกับกลุ่มที่สูดดมบุหรี่ไฟฟ้าวันละหนึ่งชั่วโมงในปริมาณแค่สองซีซีต่อวันครับและหลังจากนั้นก็มีการวัดผลในกลุ่มหนูทดลองต่อเนื่องหลังจากที่มีสูดควันเข้าไปหนึ่งสัปดาห์สี่สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนและก็สิบสองสัปดาห์หรือว่าประมาณสามเดือนเพื่อที่จะทดลองดูว่าถ้าหนูได้รับสารเคมีในบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปจะมีผลต่อร่างกายต่างกันหรือไม่ปรากฏว่าผลจากการศึกษากลุ่มหนูที่ ได้รับผลกระทบจากบุหรี่ไฟฟ้าจะมีความจำที่แย่กว่าก็คือทำผิดบ่อยกว่าเพราะปกติแล้วพอหนูทำลักษณะซ้ำๆซ้ำๆมักจะเกิดการเรียนรู้โดยปกติและโอกาสในการทำผิดพลาดจะน้อยลงครับแต่กับกลุ่มที่สูดควันจากบุหรี่ไฟฟ้านานถึงสิบสองสัปดาห์หรือประมาณสามเดือนหนูกลุ่มนี้จะไม่สามารถเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้และยังคงทำผิดซ้ำๆแม้ว่าจะทำซ้ำมาแล้วหลายครั้งก็ตาม ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีผลต่อการเรียนรู้และระบบความจำในสมองเป็นอย่างมากและถ้าหากว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นก็จะยิ่งเป็นมากขึ้นอีกจะมีผลต่อทั้งระบบความจำทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวขณะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็พบว่าตอนนี้มีผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเยาวชนเริ่มมีอาการปอดอักเสบอย่างรุนแรงที่เป็นผลมาจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นกว่าหนึ่งร้อยรายในช่วงระยะเวลาไม่นานซึ่งผลจากไอระเหยจากควันที่มีขนาดเล็กกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้พาพวกสารเคมีที่เป็นอันตรายลึกเข้าสู่ร่างกายจนไปทำลายอวัยวะต่างๆได้ในระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นต่อการสูบบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งครั้งซึ่งหมายความว่าผลที่เกิดขึ้นจะไม่ได้เป็นผลเสียเฉพาะผู้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าโดยตรงแต่คนที่สูดควันบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปอย่างต่อเนื่องก็มีผลเสียเช่นเดียวกันครับ
ยังไม่มีความรู้สึกหรอกว่าจะมีจริงเรื่องลูกติดเกมอะไรเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นการเล่นโทรศัพท์ธรรมดาถูกไหมคะ แต่พอมาเห็นแล้วว่าอารมณ์รุนแรงทุบหน้าจออะไรอย่างเงี้ยเวลาโมโห
โรคติดเกมตามบัญญัติขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับก็คือการเล่นเกมที่เกินพอดีตั้งเกณฑ์ไว้สามข้อด้วยกันข้อแรกคือผู้ที่ติดเกมเนี่ยจะต้องสละเวลาว่างของตัวเองทุกอย่างเนี่ยมาใช้เพื่อการเล่นเกมข้อสองคือเวลาเล่นเกมแล้วเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เช่นควบคุมเรื่องเวลาการเล่นเกมควบคุมอารมณ์ข้อที่สามคือว่าการเล่นเกมนั้นเนี่ยส่งผลให้ผู้ที่เล่นเกมเนี่ยมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตเช่นเล่นเกมแล้วการเรียนตกคนที่ติดเกมเนี่ยจะต้องมีอาการครบทั้งสามข้อแล้วก็ต้องดำเนินมาอย่างน้อยเป็นเวลาสิบสองเดือน
น้องเล่นเกมตั้งแต่อายุประมาณ สามสี่ ขวบอะค่ะ ที่น้องเริ่มเล่นเกมตั้งแต่อายุน้อยอะเพราะว่าเขาเล่นตามพี่เขา คุณพ่อเขาจะมีโทรศัพท์ไว้อีกหนึ่งเครื่อง ทิ้งเอาไว้ให้ลูกเขาดูอะค่ะ ดูการ์ตูนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยเริ่มจับตั้งแต่ตอนนั้นมาตลอดเลยโทรศัพท์ แล้วพอมาเข้าอนุบาลหนึ่งอะค่ะ เริ่มเริ่มหนัก เริ่มเล่นเกมเยอะกว่าเดิม
มักจะมีคนถามว่าเด็กเล่นนานอย่างเดียวเนี่ยพอไหมที่จะบอกว่าเขาติดเกมเวลาอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะบอกว่าเด็กคนไหนติดเกมไม่ติดเกมเช่นเด็กบางคนเล่นห้าชั่วโมงเงี้ยเราจะบอกเขาได้ไหมว่าห้าชั่วโมงได้ติดเกมแล้วนะครับอันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าบางคนห้าชั่วโมงแต่เขารับผิดชอบแบ่งเวลาดีอันนี้เราก็จะไม่ไม่บอกว่าเขาติดเกมนะเพราะเขาจัดสรรเวลาได้ในขณะที่อีกบางคนนึงอาจจะเล่นเกมแค่สองชั่วโมง แต่เวลาว่างที่เหลือนี่ดู casting โดยที่ตัวเองก็ละเลยไม่สนใจกิจวัตรประจำวันอันนี้เราก็จะบอกว่าเขาเข้าข่ายในการติดเกม นะครับเพราะฉะนั้นเวลาอย่างเดียวไม่ใช่ตัวบอก
ตอนที่สังเกตเห็นนะคะที่น้องว่าติดเกมอะค่ะ น่าจะเป็นช่วง อนุบาลสอง ที่สังเกตเห็นคือน้องเล่นเกมทั้งวันนะคะ ไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยอยากไปอะค่ะ อยากจะหยุดแต่โรงเรียน จะไม่สบายอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย แล้วระหว่างเล่นนะคะ น้องจะมีอารมณ์รุนแรง บางครั้งมีทุบโทรศัพท์ด้วยเวลาเล่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปบอกให้เพื่อนรุมต่อยค่ะ ทดสอบความแข็งแรงของร่างกาย เหมือนเกมใช่ไหม ถ้าใครทำอะไรไม่ถูกใจเงี้ย เขาก็จะงอน เขาก็จะแบบโวยวาย
เราจะพบเห็นเป็นข่าวเยอะแยะเลยนะครับที่เสียชีวิตคาหน้าจอ นะครับเนื่องจากว่าเด็กเล่นเกมมาราธอนนะครับสองวันสามวันไม่กินไม่นอนนะครับจนร่างกายอาจจะขาดน้ำแล้วก็เกิดภาวะ ลิ่มเลือดอุดตันในหัวใจหรือว่า ในปอดนะครับหรือเกิดภาวะร่างกายขาดน้ำอย่างรุนแรงนะครับจนหัวใจล้มเหลวหรือเวลาที่ลงแดงแล้วไม่ได้เล่นเกมเด็กอาจจะลืมตัวขาดสตินะครับทำร้ายร่างกายคนที่มาห้ามเขาเช่นสมมุติว่าถ้าแม่เป็นคนมาห้ามเด็กอาจจะอาละวาดใช้อุปกรณ์ใช้อาวุธ ทำร้ายร่างกายแม่หรือทำแม่จนเสียชีวิตหรือเด็กบางคนอาจจะน้อยใจที่พ่อไม่ให้เล่นเกมวิ่งขึ้นไปบนตึกโดดตึกนะตกลงมาเสียชีวิต การรักษาก็ต้องประกอบไปด้วยการรักษาทางยานะครับหรือการรักษาทางด้านจิตใจ การรักษาด้านสิ่งแวดล้อม การรักษาด้านจิตสังคม ในผู้ป่วยบางรายที่ติดเกมรุนแรงนะครับอาจจำเป็นที่จะต้องนำเข้าเข้าสู่กระบวนการรักษาที่เรียกว่า Digital Detox ก็คือการเอาผู้ป่วยเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อพาเขาออกจากโลกออนไลน์นะครับมาสู่โลกออฟไลน์ นั่นหมายความว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับเราจะไม่อนุญาตให้เด็กเนี่ยได้ใช้อุปกรณ์มือถือที่สามารถเชื่อมต่อกับออนไลน์ได้เลย หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะส่งเด็กเขาเข้ากลุ่ม ก็จะมีกลุ่มในเรื่องของฝึกทักษะชีวิต กลุ่มทักษะทางสังคม ฝึกพัฒนา อี คิว ฝึกจัดการความเครียด ฝึกจัดการกับอารมณ์
ให้น้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการเล่นเกม จับโทรศัพท์น้อยลง แล้วก็พยายามเล่นกับลูกมากขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าไปโรงเรียนนะคะ กลับมาก็จะให้เล่นประมาณ หนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็ให้อ่านหนังสือแล้วก็ทำการบ้านค่ะ เสาร์อาทิตย์นี่ก็จะพยายามหากิจกรรมให้ลูกทำอะค่ะ ไปว่ายน้ำไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้านแถวบ้านพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเริ่มดีขึ้น
เด็กจริงๆแล้วต้องการพ่อแม่ พ่อแม่เป็นของเล่นที่ดีที่สุดสำหรับเด็ก โดยเฉพาะเด็กวัยเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เด็กไม่ได้เล่นเกม พ่อแม่ก็จะเป็นที่ต้องเล่นกับเด็ก ให้เวลาที่มีคุณภาพกับเด็ก พาเด็กทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ พาเด็กออกนอกบ้าน outdoor ทำกิจกรรม outdoor กิจกรรมกลางแจ้ง พาเด็กก็ทำกิจกรรมที่เป็นงานอดิเรก ให้เขารู้ว่าเฮ้ยมันยังมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายในชีวิตที่มันสนุกไม่แพ้เกม ตัวนี้คือสิ่งสำคัญที่หมอไม่อยากให้ขาดหายไปในแต่ละครอบครัว
อ่าที่เชิญชวนคุณผู้ชมคุณผู้ชมเริ่มมีข้อความเข้ามาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าต้นเรื่องเนี่ยก็คือเป็นกรณีที่เขาแชร์คลิปคลิปหนึ่งในโลกออนไลน์ดูแล้วก็สลดใจเหมือนกันนะ
อืม
คือเด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายนะเล่นเกมออนไลน์อยู่หลังจากนั้นเล่นแพ้ค่ะในเกมนะในเกมในคอมพิวเตอร์ในโลกเสมือนจริงเนี่ยและหลังจากนั้นเขาโมโหค่ะทุบคอมที่ตัวเองเล่นเนี่ยทุบหน้าจอเลยแทบจะพังเลยนะคะอาม่ากับคุณแม่เข้ามาห้ามสิ่งที่แม่ห้ามก็คืออย่าทำลายข้าวของอ่ะดูคลิปบางช่วงบางตอนก่อนอ่ะเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เออ นี่ ๆ
พี่คอมผมพังแล้วผมต่อยคอมตัวเองพังไอ้แม่งรูดกูไม่เลิก
เอาไม่ใช่กูบอกแล้วไงว่ามึงเลิกเล่นกับมันใช่ไหม เออบอกแล้วจนถึงว่าเออทำไมอย่างนี้ได้ไง ตื่นเนี่ยมึงดูนะกงนั่งร้องไห้แล้วก็กงทำแบบนี้กงนะ
ก็ของหนูมันมีราคามันยิงหนู
แล้วมึงก็ถามมันเดี๋ยวว่ามึงเป็นอะไร
เอาไปสองเซตเลย
ก็บอกเขาบอกมันดีๆดิ
วันนี้หมด ของหมดคลังแล้ว
บอกบอกบอกพี่เขาสิ
เนี่ยน้องคนนี้เนี่ยนะคะพูดถึงสิ่งที่ตัวเองกำลังถูกรังแกอยู่ในเกมคือนอกจากนอกจากที่เขาจะแพ้แล้วเขายังเสียไอเทมซึ่งเขาใช้เงินซื้อมาเพื่อที่จะเล่นในเกมนี้ด้วยแล้วเขาก็คุยกับแม่ไปด้วยแม่ก็บอกว่าพูดคุยกับพี่เขาดีๆสิพี่เขาดีๆนี่หมายถึงพี่ที่เล่นเกมด้วยกันในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะแต่ว่าหลังจากที่ เขาได้ฟังแบบนั้นเขาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ค่ะทุบจอคอมพิวเตอร์แบบนี้และนอกจากนี้ขู่ด้วยขู่จะทำร้ายคนที่เล่นเกมด้วยการหากเจอตัวเป็นๆอ่ะฟังเสียงคลิปช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ไปนะ
อย่าให้กูเจอมันในชีวิตจริง
มึงไม่ต้องเจอมันไม่ต้องยุ่งกับมัน
เห็นไหมเห็นไหมอย่างนี้ มันพังนะไม่ต้องทำมึงทำยังไง มือแตกไหม
ปล่อยมันเถอะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกพ่อมึง จะทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
แล้วน่ะอากงเขานั่งนอนได้ไหมอากงก็ต้องดูมึงเป็นอะไรเนี่ย
เออ ดูที่กงแล้ว ทำอย่าทำอย่าดับละบอกพี่มาลีดิบอกพี่มาลีดิ
หิวนะถ้าอากง
หาพี่
ไปไปนะมึงก็เกินไปนะ
ไม่ยิงไม่เลิก คอมกูจะพังอยู่แล้ว
มึงพังที่อะไรกูไม่ว่าแล้วถ้าพ่อกูเพิ่งนี้เป็นอะไรนะ
เอาไม่เอาไปทำ อย่าทำอย่างนี้ พี่มาอยู่ไหนอ่ะ
แม่งเอาของ
แล้วมันทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทำอย่างนี้สิมันไม่ดีของเราเสีย
เดี๋ยวกูจะเอามีดไล่ฆ่าพวกมึงเดี๋ยวมึงตายอ่ะ
ไม่ตายยังไง
รู้ทำไมเนี่ย ทำอะไรเขา
โถ่เอ้ย
ช่วงที่สองของคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยจะเห็นชัดที่สุดเลยนะคะว่าเขาระบายอารมณ์ด้วยการทุบทั้งคีย์บอร์ดและหน้าจอและคนที่พยายามจะเข้ามาพูดคุยให้เขาอารมณ์ดีขึ้น ก็คืออาม่าแต่ว่าสุดท้ายอาม่าก็ถูกเขาด่าไปเนี่ยนะคะแต่ว่าคลิปคลิปนี้ จุด เปลี่ยนของมันก็คือจุดที่แม่ของเด็กคนนี้ค่ะ คือฟังอยู่นานละทนไม่ได้ละก็เลยคว้าหูฟังที่ลูกเล่นเกมแล้วก็ใช้พูดกับคนที่อยู่ในเกมเนี่ยเอามาใส่แล้วก็ต่อว่าเพื่อนในเกมและหลังจากนั้นถอดหูฟังออกเขวี้ยงลงที่พื้นค่ะ จุดนั้นแหละค่ะเนี่ยค่ะน้องคนนี้ตกใจ แล้วก็ คือคือคือเขาพูดกับแม่นะคะว่าทำไมทำกับหูฟังของเขาแบบนี้จนนำมาสู่การถือมีดอิโต้แบบนี้เอาให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนนะคะ
อย่ามีมาฆ่าใคร
นี่อะไรเนี่ยนี่พวกมึงขอร้องได้ไหมคนอื่นเขาจะนอนกันเนี่ยฮะ
โอ้
โถ่เอ้ย โอ้ย พ่อแม่ไม่สั่งนอน
อ้าว มันพังไหม
ไม่ไป ไม่ทำอย่างนั้นทำอย่าทำ อาม่าขอร้องนะเดี๋ยวมัน
แล้วหูฟังกูพังเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยว
ฟังกูพังเลยเพราะมึงแล้วมึงปาทำไมมึงอยากตายเหรอ
ถ้าทวนคลิปเนี่ยนะคำว่ามึงอยากตายเหรอเนี่ย เขาถามแม่เขานะ
ไม่ใช่ถามคนในเกม
ไม่ไม่เขาถามแม่เขาเขาก็คือชี้
อืม
บี้อิโต้เนี่ยไปที่แม่แล้วถามว่ามึงอยากตายเหรอทำไมต้องถามแบบนี้เพราะว่าแม่เขวี้ยงหูฟังลงพื้น
เออ แล้วคือคลิปเนี่ยมันตัดไปตอนท้ายเนี่ยมีสักประมาณห้าวินาทีคุณ
อ่า อืมอืม
เด็กผู้ชายคนนี้ถืออิถืออิโต้เนี่ยไปที่แม่ของตัวเองด้วยนะ
อ่ะ วิ่งไล่จะไปฟันแม่อย่างเงี้ยนะ
ประมาณนั้นนะคะ
โอ้โหนี่คือคลิปคลิปเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะคะสังคมออนไลน์เห็นแล้วและเพจเพจต่างๆเพจดังต่างๆเขาก็แชร์กันต่อไปนี่เลยค่ะนี่เป็นคลิปล่าสุดของน้องที่เอะอะโวยวาย
เออ
แล้วก็ชี้มีดอิโต้ไปที่แม่และถามแม่ว่าอยากตายเหรอเนี่ยนะคะ น้องคนนี้ กราบเท้าแม่ขอโทษแม่และสัญญาว่าจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะคะนอกจากคลิปที่เขาแชร์แล้วเขาไลฟ์สดด้วยนะเป็นการชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเขาเล่นเกมออนไลน์อะไรอย่างไรมีคนแกล้งของเขาทำให้ของที่ซื้อมาก็คือไอเทมที่ซื้อในเกมเนี่ยมันหายไปหมดเลยช่วงนั้นเขาก็เลยโมโหควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะเอาเรื่องนี้คุณผู้ชมยังคงแสดงความคิดเห็นได้ตลอดชั่วโมงนี้ของข่าวเย็นนะ
อืม ค่ะ